สวัสดีค่ะท่านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะก็เมื่อวานนี้แม่ก็ไม่สบายนะคะแม่ก็เลยไปหาหมอนะคะวันนี้แม่ก็ไม่ได้ไปทำงานก็อยู่บ้านพักผ่อนค่ะ นะคะก็มีโรคประจำตัวกำเริบไข่ต้มไข่ต้มนอนในโอ่งแหละคะลูกอ่านอนหลับสบายเลย ค่ะที่เมื่อวานนี้นะคะโรคประจำตัวแม่กำเริบก็เกิดจากความดันโลหิตขึ้นสูงมากนะคะแล้วก็เอ่อเป็นไข้หวัดด้วยนิดหน่อยนะคะก็เลยทำให้เวียนหัวบ้านหมุนไปหมดเลยค่ะแม่ก็ไปทำงานไม่ได้เลยนะคะไปรับจ้างไม่ได้เลยเมื่อวานแล้วก็มีวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะคุณหมอก็ให้อยู่บ้านทานยาแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะค่ะเนี่ยค่ะยาที่คุณหมอให้มาก็แม่โชคดีหน่อยว่าแม่มีประกันสังคมนะคะแล้วแม่ก็ไม่ต้องเสียตังค์อะค่ะก็วันนี้นอนพักผ่อนอีกวันหนึ่งค่ะพรุ่งนี้ก็กลับไปรับจ้างได้นะคะกลับไปต่อสู้ชีวิตต่อได้อีกวันหนึ่ง อันนี้ยามบ่ายของวันนี้แล้วนะคะเด็กๆเขาก็นอนหลับกันนะคะเด็กๆไข่นอนหลับที่ชั้นเขาสบายใจเลยอ่ะ นอนเฝ้าแม่เหรอคะ นี่ก็นอนกันอยู่ตรงหัวเตียงแม่นี่นะคะกรงนี่อยู่พอดีตรงหัวเตียงแม่เลยค่ะ เวลาแม่ตื่นมาแม่ก็ เอ่อผงกหัวขึ้นมาดูนะคะก็มีความสบายใจว่า ก็ยังเห็นเด็กๆเขาอะนะคะเออนอนเฝ้าแม่กันนะ นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะออกไปทำงานนะลูกนะเดี๋ยวไม่มีตังกินข้าวกันนะลูกเออ ค่ะพี่อ้วนก็ นี่นะคะนอนตั้งแต่สายแล้วนะคะก็ยังไม่ตื่นเลยค่ะแล้วไปนอนตรงปลายเตียงพ่อเขาอะนะคะตรงชั้นใส่เสื้อผ้า นี่ใคร วันนี้ทองแท้เด็กๆเขามานอนเอาใจแม่มากเลยนะคะตั้งแต่แม่ไม่สบายทั้งทองแท้ทั้ง นำโชคเลยนะคะ นำโชคก็มานอนเฝ้าแม่ด้วยจ้า แม่หายไวๆนะแม่ ทองแท้ด้วยเออแม่จะรีบหายนะลูกนะ รีบไปทำงานแล้วก็ตอนนี้อาหารเด็กๆก็ร่อยหรอลงอะนะคะเหลือนิดเดียวแม่ก็จะต้องแข็งแรงให้ให้ได้อะนะคะแล้วก็จะได้มีตังค์กลับมาซื้ออาหารให้เด็กๆเขานะคะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้ทั้งทรายทั้งอะไรก็หมดแล้วแม่ก็ทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะคะมีมากซื้อมากมีน้อยก็ซื้อน้อยนะคะ ไข่ต้มจ๋าไข่ต้มหนูออกจากโอ่งแล้วเหรอ ไข่ต้มก็มานอนเป็นเพื่อนแม่นะ เออ วันนี้แม่ดีขึ้นแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปลุยๆสู้ๆต่อนะลูกนะ ค่ะ ก็มีเด็กๆลูกๆนี่นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ เห็นหน้าเขาแล้วแม่ก็ต้องรีบดีขึ้น ต้องรีบแข็งแรงเลยนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เมตตาเอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะ เปิดการมองเห็นให้กับช่องเล็กๆของแม่ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ